พี่ครับแล้วก็ต่อไปนะครับไปกันที่โอ้รถสวยทุกดีกันบ้างมี dmax แคบสูง1คันมีครอส GR 1คันมี mu-x สี่ปี2016 1คันไปกันที่ครอสกันก่อนมาเร็ว
นี่ก่อนจัด
โตโยต้าโคโรล่าครอส
โป นะครับ
ปี2022ตัวท็อป GR นะครับตัวท็อปสุดแล้วชุดแต่ง GR สปอร์ตตั้งคันนะครับสีแดงหลังคาดำ black top หลังคาซันรูฟน้องๆหลังคาซันรูฟน้องบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับสีแดงนะครับเด่นมากๆนะพี่สีแดงเด่นสุดๆไปเลยนะครับคันนี้เจ้าของรถนะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับมือเดียวป้ายแดงเลยเลขไม่31,000โลรถปี2022รถ3ปีเลขไม่แค่30,000โลพี่ใช้น้อยมากๆนะครับ การใช้งานน้อยมากๆนะครับ มาดูกระจังหน้าหน่อย ตัวนี้ตัวรถสีแดง กระจังหน้าก็ต้องเป็น สีดำเพื่อให้มันมีมิตินะครับ มีตัวตัดอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นดำแดงหรือว่าแดงดำ ก็ต้องมีนะครับแล้วก็มีกล้องหน้าเรียบร้อยนะครับโลโก้สัญลักษณ์ toyota นะครับจะเป็นโลโก้นะครับแล้วก็จะมีแก้วเคลือบอีกที่หนึ่งนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวชุดแต่งพิเศษจากโรงงานนะพี่เป็นตัวพิเศษจากโรงงานตัวนี้เป็นรั้วไฮบริดนะครับเครื่อง1,800ไฮบริดประหยัดน้ำมันสุดๆครับ